ชาวนาไทยสามารถวางแผนการจัดการปุ๋ยและน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ เน้นการลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตข้าว ผ่านแอปพลิเคชัน Smart NPK และ UNT Agromet แอปพลิเคชัน Smart NPK จะแสดงผลการคำนวณปริมาณปุ๋ยที่เหมาะสมกับระดับธาตุอาหารในดินของแต่ละพื้นที่ จากค่าวิเคราะห์ดินที่ได้ชุดวิเคราะห์แบบพกพา Test Kit เพื่อลดต้นทุนการผลิต แอปพลิเคชัน UNT Agromet จะใช้เป็นฐานข้อมูลของสภาพอากาศ เช่น อุณหภูมิ น้ำฝน ความชื้นของดินของพื้นที่ต่างๆ ณ ช่วงเวลานั้น ที่สามารถนำมาใช้วางแผนการจัดการน้ำในแปลงปลูกข้าว หรือจะนำมาใช้ร่วมกับแอปพลิเคชัน Smart NPK เพื่อจัดการดิน ปุ๋ย และน้ำได้ แอปพลิเคชันทั้งสองชุดนี้ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อทดสอบกับเกษตรกร ระดับปลูกข้าวแปลงใหญ่ และระดับแปลงย่อยในจังหวัดเชียงใหม่อย่างได้ผล และนำไปสู่การขยายพื้นที่อื่น ๆ ทั่วประเทศไทยต่อไป สอดคล้องกับนโยบายภาครัฐ ในการขับเคลื่อนการปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิต ลดต้นทุน และใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อเพิ่มผลผลิตข้าวของชาวนา เพื่อให้เกษตรกรสามารถวางแผนการผลิตได้ง่ายขึ้น และมีผลประกอบการที่ดีขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม สวก งานวิจัยใช้ได้จริง